ใครนะคะหมายเลขหนึ่งอาจารย์ไก่หมายเลขหนึ่งอาจารย์ไก่
ไปยังคือเฮ็ดจังสันก่อ ไปยังคือเฮ็ดจังสันก่อ
หมายเลขสองน้องไม้หมายเลขสามน้องตา
แต่งธีมถูกใจบอสเพิ่นว่า
จะให้ใครนะคะ
แต่งธีมวินเทจ
หนึ่งอาจารย์ไก่เสื้อแดงสองน้องไม้เสื้อลาย
ศิลปินของเราตัวแทนน้องไม้พะนะ
สามน้องตาลโนะนะคะสายเดี่ยวเสื้อดำ
อัน นักดนตรีอาจารย์ไก่พะนะ
หนึ่งสองสามบอกมาเลยนะคะว่าจะให้ใครแล้วเราจะมารวมเป็นคะแนนในใจของพวกเรากับ
อันแดนเซอร์การโนพะนะ นักดนตรีก็แดนเซอร์ฉันบ่ได้คิดยากเลย แต่อีไม้ไปเขารอบคัดเลือกได้จังได
แพรวพราวกับพระเอก
อันนี้ขนาดการแข่งขันยังไม่ใช่กีฬาสีนะ
ฉันว่า จริงให้ฮอตนะเนี่ย
ขนาดนี้เลยนะ อะไรนะครับ
แต่หนากับบ่ได้แล้ว
ผมยืนยันว่าสีแดงมาแรงครับเหมือนแมนยูอย่างเงี้ยฮะ
ใส่สุดกูไว้เป็นคนตาลอย
อันน้ำเงิน น้ำเงิน ขอเสียงน้ำเงินหน่อยค่ะ
กู เสื้อสดมัน500อีบ๊อบ
ไม่สีน้ำเงินถ้าเน้นแต่งตัวสวยหล่อก็
5,600งานนี้โดยเฉพาะ
ครับสีแดงมันดีครับผมไม่คุยมากเดี๋ยวแพ้
ซ้ำมอน้ำ กูสีน้ำหอมมาขวดละหมื่น
ไปเลยครับผม
คิ้วควันไฟอีกสุดกู5,600
เอาเพลงอะไรคะ
งานอื่นครับผม
ได้ไหม
มันเลยมาแม่นมานี่มันยอมแล้ว
ไม่
มาทำไม
อ๋อไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ ไม่ได้ก็เพลง
ได้ไหม มาทำไม
ไม่มาทวงเลย
มาทำไมไม่รักก็คงไม่มา ได้ เดินมานาน
กูที่ยืน
เดินมานานอ่ะ
ไม่ว่ากูที่ยืนเองมา
ลองดูครับผม
ใส่สุดกูเป็นคนตาลอย คนตาลอยยังใหม่กว่ามันดิไม่ได้ว่าพี่น้องคนตาลอยนะคะ คนตาลอยใหม่กว่ามันนะคะ
ทะเลาะกันลูก
มาจับมือนะคะ ใส่ชุดเอวลอย หน้าลอยก็เขา
พูดอะไรเห็นใจอาจารย์ไกด์ด้วยนะอุตส่าห์ขโมยแว่นตากับ ของลูกมานะคะ
แล้วมาวินเทจว่า วินเทจคือเก่าที่สุด
โอ้โหวินเทจ
กูได้ แม่หนูขอ200 บางมาจำ200เอา
อะไร มัดจำ200อะไร
ไอให้หนูผ่าน ซื้อส้มมาจากบาท ซื้อส่วนปัญหา1,600
ที่สุดปัญหาพ่อหนู แต่สร้างแนวหนามึงบ่ได้หรอก น่าสงสารลูกแม่พีชเนาะ เก๋หน่อยเรื่องอุดร ป้า
เอาจังสิในฐานะเนี่ย ที่มันเข้า3 คนใช่ไหมจะได้อีไม้กับมันที่หนึ่งเอา บอกไม่ต้องขาดแล้ว
เอา
เอา
เราจะมาตัดสินเพลงนี้แหละค่ะมาทำไมนะคะเราใครที่เต้นนี่แบบกวนตีนที่สุดเราจะได้ละเราจะได้รวมคะแนนด้วยนะคะ
ฝากถึงการโน้นะ
ลองดูครับ
ถ้าได้1,500บอกรางวัลที่หนึ่ง500 แล้วกูเสียมึง
One, two, three, ไป อีกอย่างเลย